บุกเข้ามาครองใจแฟนๆชาวไทยไปเต็มๆนะคะสำหรับละครซีรีส์เกาหลีตั้งแต่ความแรงของแดจังกึมจอมนางวังหลวงที่ปลุกกระแสวัฒนธรรมเกาหลีทั้งความเป็นอยู่และอาหารการกินให้คนไทยได้รู้จักนอกจากนั้นยังมีละครรักโรแมนติกอย่าง Full House Love Story in Harvard เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาและล่าสุดที่ดังเป็นพลุแตกก็ต้อง My Girl แม่แห่มันมีเสน่ห์ยังไงนะถึงโดนอกโดนใจกันสักขนาดนี้
การเล่าเรื่องมั้งการเล่าเรื่องเขาเล่าสนุกนะ
ดนตรีประกอบด้วยภาพอะไรเงี้ยนะครับพี่ว่าเขาทำได้ดูละมุนละไมดี
เขาก็จะมีแนวกุ๊กกิ๊กอะไรน่ารักดี
การดำเนินเรื่องซับซ้อนขึ้นทำให้มันดูน่าสนใจ
ต้องเรียกว่าเป็นการส่งออกทางวัฒนธรรมของเกาหลีที่ได้ผลจริงๆนะคะปลุกกระแสเกาหลี fever ให้เกิดขึ้นในเมืองไทยทั้งอาหารเกาหลีการท่องเที่ยวแฟชั่นเพลงและหนังเกาหลีโดยเฉพาะเรื่องที่มีดาราในซีรีส์นั้นแสดงนำซึ่งก็เป็นเพราะดาราเหล่านั้นได้รับความนิยมชมชอบจากแฟนๆชาวไทยอย่างล้นหลามเห็นได้จากเวลามาเยือนเมืองไทย
คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะชอบหลายแบบใช่ไหมคะบางคนเขาอาจจะชอบแบบเกาหลีหรือว่าแบบไทยแมทว่าก็ไม่ตกกระป๋องหรอกก็ว่าก็คนก็ยังรักดาราไทยเหมือนเดิม
และต้องเรียกว่าละครเกาหลีนี้มีผลจริงๆค่ะเพราะดาราเหล่านี้เคยมาเมืองไทยกันแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรนที่เคยมาโปรโมทอัลบั้มของตัวเองเมื่อหลายปีก่อนแต่พอซีรีส์ Full House ดังงานเพลงก็พลอยได้รับความนิยมขนาดมีคอนเสิร์ตในบ้านเราถึง2รอบแม้จะฟังกันไม่ออกแต่ด้วยการ present ที่สุดยอดก็ได้ใจไปเต็มๆและคอนเสิร์ตอีกครั้งของเขาในปีนี้ก็คงจะได้รับความนิยมไม่แพ้กัน และอิทธิพลของซีรีส์เกาหลีที่ชัดที่สุดและเห็นได้ล่าสุดก็ต้องการมาเยือนเมืองไทยครั้งที่2ของลีดองวุกที่ตอนมาโปรโมทหนังอารังก็ยังเฉยๆแต่พอมาหลังจาก My Girl ที่เขาแสดงนำดังเป็นพลุก็เรียกเสียงกรี๊ดซะถล่มทลายแม่แห่ละครเกาหลีเข้ามาแรงทั้งละครและดาราแบบนี้จะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงบ้านเราบ้างไหมล่ะคะเนี่ย
มองตอนนี้มันคือไม่มันมองไม่เห็นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะโดนกลืนไปอะ
ถ้าเกิดคนดูเนี่ยหันเหไปดูละครเกาหลีมากเรตติ้งเขาก็ต้องขึ้นใช่ไหม เขาก็จะไปซื้อละครเกาหลีเขาจะไปจ้างเราทำละครแล้ว
ยิ่งคนไทยดูหนังเกาหลีมากเท่าไหร่เนี่ยผมว่า ละครไทยยิ่งต้องดีให้มากกว่าเดิม
บางอย่างพี่ก็เอามาศึกษานะครับเช่น บางทีเนี่ยไม่ต้องมีที่มาที่ไปไม่ต้องปูก่อนอะไรเงี้ยเพื่อให้เรื่องมันมีเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ
อย่างนี้ถ้าจะให้ดีนะคะก็ดองกันไปเลยสิคะทำหนังทำละครร่วมกันไปแหมว่าแต่ถ้าเลือกได้จะประกบคู่กับใครดีล่ะคะ
แหมถามได้ก็ต้องเรสิคะ
คงเป็นวอนบินฮะ
ก็อยากจะร่วมงานกับแดเนียลมากๆเลยนะคะ
กับใครก็ได้ค่ะ <laughs> ยินดีหมดค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าการบุกเข้ามาแย่งกระแสความนิยมของเหล่าดาราศิลปินนักร้อง และซีรีส์ดังของเกาหลีในครั้งนี้ทำให้วงการบันเทิงบ้านเราตื่นตัวกันมากขึ้น กระตุ้นให้หาอะไรแปลกใหม่ เรียกว่าเป็นกำไรของคุณผู้ชมนะคะ แต่ยังไงยังไงใครจะกินกิมจิได้ทุกวัน เมื่อรสชาติส้มตำน้ำพริกของเรา มันเข้าลิ้นคนไทยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกจริงไหมล่ะคะ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งส้มตำน้ำพริกของเราจะได้ส่งออกไปให้ประเทศอื่น ๆ เขาได้ลิ้มรสชาติความแซ่บกันบ้างนะคะ